สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์นะครับผม ก็เมื่อกี้ก็ไปลุยงานกับลุงช่างมานะโหมือแทบแตกนะฮะ มือแทบแตก มือพองมาแล้ว เพราะว่า สับไอหินลูกรังนะครับ แข็งมากนะครับ แข็งมาก แต่พอชั้นแรกนะมันจะแข็งอยู่พอลงไปข้างล่างแล้วมันก็จะเริ่มอ่อนตัวอ่อนตัวนะครับ ก็ร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันทุกๆท่านนะครับ ทีมงานลุงช่างป้าสวนผักสุดยอดอยู่แล้วครับแจ๋ว นี่ครับก่อนกลับนะก่อนกลับเดี๋ยวเอ็มจะเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายโมงนิดๆแล้วจะจะบ่ายสองแล้วก็ก่อนกลับนะครับ ก็ขอขอบคุณป้าท้ายบ้านนะฮะนี่ เติมพลังหน่อยก่อนกลับเนี่ย เติมพลังกันหน่อยมากินยั่วๆกันหน่อย บ่ายกับบ่ายสองนะเข้าเที่ยงนะ มายั่วๆกันหน่อยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับใต้คลิปเลยเอ็มอ่านเอ็มตอบทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์ไม่ดีก็บล็อกนะฮะคอมเมนต์ไม่ดีก็บล็อกแน่นอนนะฮะบล็อกแน่นอน อืม <laughs> หามุมสวยๆหน่อยนะ มาครับทานข้าวด้วยกันนะครับผมกะเพราหมูสับไข่ดาว ร้านสมพรปาก บายเชฟไทยบ้าน ชาแนลฝากติดตามป้าไทยบ้านด้วยนะครับผม มาแซ่บๆน้องกันครับ อืม ผมชอบฝีมือนะ จะทำอร่อย อันนี้คือดีลกันไว้ ดีลกันไว้ตั้งแต่ เช้าแล้วนะครับก่อนกลับเดี๋ยวผัด กะเพราให้กินหน่อย อะไรบ้างเป็นคนที่ผัดกะเพราอร่อยมากนะ อืมแซ่บมาก อืม เดี๋ยวไปเติมน้ำปลาแป๊บนึง เติมซอสน้ำปลาพริกน้ำปลาเรียบร้อยนะใส่ซอสด้วยนะซอสไข่ดาวไข่ดาวมีซอสต้องมีซอสด้วย ซอสพริกนะฮะ อืมแจ๋ว แซ่บแซ่บแซ่บหลาย แซ่บหลายพ่อพี่น้อง ก็รออัปเดตนะ รออัปเดต ศาลาใหม่นะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้งบประมาณมา สร้าง อนุโมทนาสาธุสาธุด้วยนะครับผม รอดูว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับวันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับทีมช่างลุยแล้ว ออกแบบคำนวณ ไปซื้อเหล็ก เตรียมตั้งเสานะครับตอนนี้ขุดหลุม ขุดหลุมเตรียมเทลิน แล้วก็ตั้งเสา อืม แซ่บ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน อ่าลิ้มลองรสชาตินะครับ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวอาหารตามสั่ง ร้านเตี๋ยวสมพรปากนะครับถ้าได้กินแล้วจะติดใจนะครับผม เสื้อเปียกเลยครับ เมื่อกี้ขุดหลุมมันร้อนนะอบอ้าวมากเลย ฝนจะตกแต่มันยังไม่ตก ก็อบอ้าว
ย่า
ครับ
ย่าว่ะย่าดูหนุ่มน้อยตื่นยัง หนุ่มน้อยอ่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
ยอด อื้อหือ
จ้า
รสชาติเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ป้าท้ายบ้าน
มางี้มางี้มามางี้มางี้ ตรงนั้นที่โค